สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นโอกาสดีที่เราได้มาพบกัน ก็มีคำถามเข้ามาว่า เอ่อ เกิดอะไรขึ้นหลังจากตื่นรู้นะคะ การตื่นรู้ก็คือการที่เราได้กลับคืนมารู้จักตัวเราเอง รู้ว่าเราคือใคร เมื่อเรารู้แล้วว่าเราคือใคร เราก็จะทำอะไร ทุกครั้งที่เราจะทำอะไร การคิด การพูด การกระทำนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราคือพระผู้สร้าง ตัวเป็นๆ ก่อนที่เราจะมา เราก็อาสาลงมานะคะ อาสาลงมาเพื่อที่จะเป็นแสงสว่าง ลงมาเพื่อที่จะปั่นคลื่นพลังงานนะ พลังงานด้านบวกนะคะ เมื่อเรารู้แล้ว เรารู้ว่าเราคือใครแล้ว เราก็จะทำอะไร คิดพูดทำก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราเป็น เมื่อเรารู้เรายอมรับในความเป็นตัวเราจริงๆนะคะ ก็คือเราทุกคนคือพระผู้สร้าง คือพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ คือความรักนะคะ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือเป็นความรักไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเรา เราก็จะเลือกที่จะตอบแทนนะคะ เลือกที่จะปฏิบัติ ด้วยความรัก โดยเริ่มต้นจากการที่เรารักตัวเอง รักตัวเองให้เป็น อะไรที่จะทำให้เราทุกข์ ความคิด คำพูดการกระทำที่จะส่งผลที่จะเป็นสาเหตุของความทุกข์นะคะ เราก็จะเข้าใจในสิ่งนี้ แล้วก็เข้าใจกฎของการสะท้อนกลับ เข้าใจทุกๆคน เข้าใจตัวเราเองด้วย และก็เข้าใจเรื่องการทำงานของพลังงาน เราก็จะมีสติมากยิ่งขึ้น เราก็จะมีสติในการที่จะทำอะไรลงไป แล้วเราก็จะรู้ภารกิจ รู้หน้าที่ รู้สิ่งที่ควรนะคะ นี่แหละคือผลของการตื่นรู้ มันจะทำให้เราอยากทำในสิ่งที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดพูดกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะกลับมาอยู่กับตัวเราเองมากขึ้น แล้วก็พิจารณาในสิ่งที่เริ่มต้นเลยก็ความคิด แล้วเราก็จะมอบแต่ความรักให้กับทุกคนทุกสรรพสิ่ง เมื่อจิต นะเมื่อเราเข้าใจว่า เราคือผู้สร้างจริงๆแล้วตอนนี้เราจะสร้างอะไร ให้กับตัวเราเอง ให้กับทั้งโลกและจักรวาลทั้งเอกภพ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราผลิต คลื่นพลังงานความรัก ส่งมอบไปยัง ตัวเราเองก่อน ถ้าเราเข้าใจว่าภายในของเรานั้นทุกอณูเซลล์คือหนึ่งจักรวาล ซึ่งเป็นแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลภายในตัวเรา เราก็จะมอบความรักความเมตตาความปรารถนาดี ความสว่างไสว ให้กับตัวเรา แล้วก็แผ่ขยายไปไม่มีประมาณ แล้วเหตุที่จะก่อให้เกิด กรรมนะคะ ที่ทำร้ายเรากับผู้อื่น มันก็จะน้อยลงน้อยลงจนไม่มีเลย นะคะเราจะทำแต่ พลังงาน ที่เราอยากให้สะท้อนกลับมา เพราะว่า ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้นะคะยังมีกฎของการสะท้อนกลับ เราจะเข้าใจ เราจะตระหนักรู้ เราจะแนบแน่นกับ ตัวตนที่แท้จริงของเรา คิดพูดกระทำสอดคล้อง เป็นหนึ่งเดียว เข้าใจความเป็นหนึ่ง กับทุกคนทุกสรรพสิ่ง รัก แล้วก็ ปรารถนาดี ทำอะไรลงไปก็ เพื่อ เพื่อส่วนรวมเพื่อการตื่นรู้ ของตัวเองนะ ทำทุกอย่างด้วยความสุข ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ไป เพราะว่า อยากที่จะให้นะคะ และก่อนที่เราให้ได้เราต้องมีก่อน เพราะฉะนั้น นางก็อยากจะฝากทุกคนนะคะว่า รักตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้ ถูกทาง ให้สิ่งดีๆกับตัวเราเองก่อน ให้ความรักกับตัวเองมากเพียงพอ ให้แสงสว่างกับตัวเราเอง นะคะ แล้วทุกๆอย่าง ทุกๆอย่าง จะ ทำให้เราได้กลับคืนสู่ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ เราทุกๆคนศักดิ์สิทธิ์ เราทุกๆคน คู่ควร เราทุกๆคนอุดมสมบูรณ์ เพียงแต่ว่า ให้เรายอมรับเท่านั้นเองว่าเราคือใคร ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ